ตัวอย่างนี้นะครับเป็นการจุดบั้งไฟนะครับด้วยความเร่งแปดนะครับข้อนี้พิเศษตรงที่ A มันไม่ใช่สิบแล้วครับ ข้อนี้พิเศษตรงที่ A มันไม่ใช่สิบเมตรต่อวินาทีกำลังสองทิศลงอีกแล้วครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำยังไงนะเฮ้ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าข้อไหนว่ามันมันจะใช้ A ไม่ใช่สิบเนี่ยนะครับข้อนั้นนะครับจะเป็นวัตถุนะครับจะเป็นวัตถุที่ มีเชื้อเพลิงเป็นของตัวเองอะไรบ้างที่มีเชื้อเพลิงเป็นของตัวเองครับ เท่าที่เคยเจอนะครับมีอยู่แค่สองอย่างนะครับคือบั้งไฟกับจรวด คือบั้งไฟกับจรวดนะครับมีแค่นั้นนะครับ กระสุนปืนไม่ใช่นะครับกระสุนปืนไม่มีความเร่งเป็นของตัวเองนะครับอย่าเข้าใจผิดนะไม่ได้มีเชื้อเพลิงนะครับกระสุนปืนช่วงที่มีความเร่งคือช่วงที่อยู่ในปืนนะครับเมื่อหลุดออกมาจากปากกระบอกปืนแล้วไม่มีความเร่งนะครับเพราะว่าตัวปลอก เชื้อเพลิงในกระสุนปืนอยู่ในปลอกกระสุนนะครับตัวที่หลุดออกไปจากปากกระบอกคือหัวกระสุนส่วนหัวกระสุนไม่มีเชื้อเพลิงนะครับโอเคนะถ้าพี่เข้าใจถูกนะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญอาวุธเหมือนกันนะครับหวังว่าคงจะเข้าใจถูกเพราะยังไม่เคยเจอโจทย์ฟิสิกส์ข้อไหนกระสุนปืนมีเชื้อเพลิงนะครับนะกระสุนปืนจะมีความเร่งไม่ได้นะครับนอกจากตอนอยู่ในกระบอกปืนโอเค อ่ะจำไว้ว่าถ้าจรวดกับบั้งไฟต้องระวังแล้วว่าความเร่งไม่ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่สิบแล้วนะโอเค มาข้อนี้เป็นยังไงเขาบอกว่ามันขึ้นด้วยความเร่งแปดขึ้นไปได้สิบวิเชื้อเพลิงหมดถามว่าบั้งไฟนี้จะขึ้นไปได้สูงเท่าไหร่นะครับจากพื้น อ่ะวาดรูปก่อนนะครับรูปภาพที่ถูกต้องนะครับนะบางคนก็ไม่รู้เขียนปื๊ดสิบวิ จบนะไม่ใช่นะครับข้อนี้มีสองช่วงครับช่วงแรกคือช่วงที่ความเร่งเป็นแปดทิศขึ้นสิบวินาทีเนี่ยนะ ขึ้นไปปื๊ดมันมีความเร็วอยู่นี่ขึ้นไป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 เชื้อเพลิงหมดความเร็วกำลังเพิ่มเลยใช่ไหมเพิ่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 มเชื้อเพลิงหมด จากนั้นมันตกเลยไหม ไม่เนาะมันจะต้องขึ้นไปอีกถูกป่ะจนกว่าความเร็วจะเหลือศูนย์ มาอยู่ตรงนี้มันมีความเร็วอยู่นี่เพราะฉะนั้นมันจะขึ้นไปอีกครับจนกว่าความเร็วมันจะหมดครับจนกว่าความเร็วมันจะเหลือศูนย์นะมันจะช้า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 เหลือศูนย์ปุ๊บ นะจากนั้นถึงจะเริ่มตกใช่ป่ะนั่นแหละสิ่งที่เขาถามหาคือระยะสูงสุดที่มันขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น นะครับอ่ะเรารูปจะได้เป็นแบบนี้คือสองช่วงนะครับ ช่วงที่สองคือช่วงที่ความเร่งเป็นสิบทิศลงไงนะไม่งงนะช่วงที่หลังจากเชื้อเพลิงหมดปุ๊บมันก็ต้องเคลื่อนที่ด้วยความเร่งโน้มถ่วงมันจะค่อยๆช้าลงนะครับค่อยๆช้าลงเพราะว่ามันโดนความเร่งทิศลงอยู่นะครับอ่ะเรารู้อะไรบ้าง ปกติแล้วถ้าเป็นจรวดหรือบั้งไฟนะครับความเร็วต้นจะเป็นศูนย์เพราะเริ่มจากเริ่มยิงไงยิงขึ้นไปตอนที่ยิงก่อนยิงมันเป็นไงครับก่อนยิงมันหยุดนิ่งไง นะครับก่อนยิงมันหยุดนิ่งก็คือ u เป็นศูนย์ และความเร็วปลายครับไปถึงจุดสูงสุด v ก็เลยเป็นศูนย์ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูว่าเฮ้ยข้อนี้เราทำยังไงได้บ้างนะครับ อ่ะช่วงที่หนึ่งครับ ช่วงที่หนึ่งรู้อะไรบ้างช่วงที่หนึ่งคือรู้ว่า u เท่ากับศูนย์ a เท่ากับแปดทิศขึ้นและ t เท่ากับสิบนะครับ ช่วงที่หนึ่งรู้สามตัวนะครับก็ หา s เราจะหา s ใช่ไหมเราอยากรู้ว่าขึ้นไปสูงเท่าไหร่นะครับหา s เราหา s โดยใช้สูตรที่ไม่มี v นะครับเพราะ v ไม่มีเลยนะในนี้ก็ใช้สูตรที่หนึ่ง s เท่ากับ u t บวกหนึ่งส่วนสอง a t กำลังสองเอาขึ้นเป็นบวกนะครับ นะอ่ะพี่กำหนดให้ขึ้นเป็นบวกนะก็ได้ s หนึ่ง u คือศูนย์ บวก หนึ่งส่วนสอง a คือ แปด บวกแปดนะจ๊ะเพราะมันทิศขึ้นนะเราจะขึ้นเป็นบวกอยู่นะ สิบ กำลังสอง อ่ะสองตัดแปดได้สี่ สี่ สิบกำลังสองคือหนึ่งร้อยนะเพราะฉะนั้นสี่คูณหนึ่งร้อยได้สี่ร้อย s หนึ่งคือสี่ร้อยเมตร จากนั้นครับดูช่วงที่สอง ช่วงที่สองเรารู้แค่สองตัวทำได้ไหมครับ ไม่ได้เพราะฉะนั้นไอ้ช่วงที่สองเนี่ยจะต้องหาตัวช่วยครับ ตัวช่วยก็คือต้องหาสมการเพิ่มไหมเนี่ย จริงๆก็จริงๆก็เป็นแบบนั้นนะจริงๆก็หาสมการเพิ่มนะแต่ ข้อนี้เราดูง่ายๆครับถ้าข้อไหนเราทำช่วงได้ช่วงใดช่วงหนึ่งแล้วเนี่ยช่วงที่เหลือจะไม่มีปัญหาครับนะช่วงที่เหลือจะไม่ได้ยากแล้วเราทำช่วงที่หนึ่งได้แล้วช่วงที่สองเนี่ยเดี๋ยวหาตัวช่วยได้ตัวช่วยมาจากไหนก็คือช่วงที่หนึ่งนั่นเองนะหา v จากช่วงที่หนึ่งไปช่วยครับ สมการช่วยของเราก็คือ v หนึ่งจะเท่ากับ u สองนั่นเองแหละไอ้สมการช่วยอะนะมันขาดอยู่หนึ่งไงก็สมการช่วยก็หนึ่งสมการใช่ไหมสมการช่วยก็คือ v หนึ่งเท่ากับ u สองนั่นแหละ คือเรารู้ว่า v หนึ่งจะเท่ากับ u สองไง ความเร็วปลายช่วงที่หนึ่งจะเท่ากับความเร็วต้นของช่วงที่สองนะครับเพราะฉะนั้นเราหา v หนึ่งไป v หนึ่งก็หาจาก v เท่ากับ u บวก at ก็ได้นะครับนะให้ขึ้นเป็นบวกหรือใครจะหาจากสูตรอื่นก็ได้นะเพราะเรารู้สี่ตัวแล้วเราหาจากสูตรไหนก็ได้ ก็ได้ v หนึ่งเท่ากับ u คือศูนย์บวก a คือแปด t ก็คือสิบนั่นก็ได้เป็นแปดสิบเมตรต่อวินาทีอันนี้คือ v หนึ่งนะครับ หรือใครจะใช้เทคนิคที่พี่ให้ก็ได้นะก็คือ ความเร่งเป็นแปดใช่ไหมผ่านไปสิบวิ ความเร่งเป็นแปดคือทุกหนึ่งวิความเร็วจะเปลี่ยนไปแปด นะครับสองวิก็เป็นสิบหก สามวิก็เป็นยี่สิบสี่ สี่วิก็เป็นเพิ่มไปเรื่อยๆทีละแปด แปด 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 แปดจนถึงสิบวิอ่ะก็เป็นแปดสิบไงก็เป็นแปดสิบไงนะครับเริ่มจากศูนย์ด้วยนะจากศูนย์ ศูนย์เป็นแปดเป็นอะไรเงี้ยว่าไปใครงงใครไม่อยากทำแบบนี้ก็ใช้สูตรใช้ทำทำปกตินะครับอ่ะ จากนั้นเราก็จะได้ละช่วงที่สองคือ รู้ว่า u สองเป็นแปดสิบนะ u เป็นแปดสิบทิศขึ้น a เป็นสิบทิศลงแล้วก็ v เป็นศูนย์นะครับ จะใส่สองด้วยก็ได้นะแล้วแต่ นะครับอ่ะมา เพราะฉะนั้นจะหา s เรารู้ u รู้ a รู้ v จะหา s ใช้สูตรที่ไม่มี ติ๊กตอกติ๊กตอกใช้สูตรที่ไม่มี t ครับสูตรที่ไม่มี t ก็คือ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก สอง เอ เอส เอาทิศขึ้นเป็นบวกนะ อ่ะ v คือศูนย์ แปดสิบเท่ากับแปดสิบกำลังสองบวก สอง a คือ สิบหรือลบสิบ เราจะขึ้นเป็นบวก a เป็นลงเพราะฉะนั้นมันเป็น a เป็นลงอยู่เนาะ เราจะขึ้นเป็นบวกเพราะฉะนั้น a เป็นลบสิบ นะ s สอง ติดไว้ ย้ายมาก็เป็นยี่สิบ s สองเท่ากับ หกพันสี่ร้อย นะครับ แปดสิบกำลังสองคือ หกพันสี่ร้อย นะตัดกัน s สองก็จะได้เป็นสามร้อยยี่สิบเมตร ดังนั้น s จึงระยะทางทั้งหมดที่มันขึ้นไปนะครับก็คือ เอส หนึ่ง บวก เอส สอง นั่นเองหรือ สี่ร้อย บวกกับ สามร้อยยี่สิบ ก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบ เมตรนะครับเป็นคำตอบนะ